สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวอภิชยา มัคควิน ชั้นม.6/12 ที่23 ชื่อเล่นเกรซค่ะ
สวัสดีครับ ทักษิณัตว์ สุวิทย์วรกุลครับมานำเสนอเรื่องความจุความร้อนและความร้อนจำเพาะครับ
เรื่องความจุความร้อนและความร้อนจำเพาะค่ะ ความร้อนนะคะเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่ง ซึ่งสามารถถ่ายโอนจากแหล่งที่มีอุณหภูมิสูงไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า หรือเป็นจากพลังงานรูปแบบอื่นเป็นความร้อนได้เช่นเดียวกันค่ะ สสารใดๆก็ตามนะคะเมื่อได้รับความร้อนเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ถึง 2 แบบ คือ 1 การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ หรือภาษาอังกฤษคือ sensible heat และ 2 คือการเปลี่ยนแปลงสถานะหรือ latent heat ค่ะ มาดูในรูปแบบแผนภาพกันค่ะ ของแข็งนะคะจะเปลี่ยนไปเป็นของเหลว และของเหลวนะคะจะเปลี่ยนไปเป็นไอ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการดูดความร้อนค่ะ และหากกลับกันนะคะ ถ้าของเหลวมาจากไอ และของเหลวเปลี่ยนไปเป็นของแข็ง จะเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบคายความร้อนค่ะ ซึ่งการที่สสารนะคะเปลี่ยนแปลงสถานะสสารเนี่ยจะดูดความร้อนเข้าไปสลายพันธะ กล่าวคือขณะเปลี่ยนสถานะนะคะ อุณหภูมิของเขาจะไม่ถูกเปลี่ยนค่ะ มาดูที่แผนภาพกันค่ะ บริเวณที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เขาเรียกว่า temp change หรือการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิค่ะ บริเวณที่จากจุดที่ 1 ไปเป็นจุดที่ 2 เรียกได้ว่าเป็น freezing point และบริเวณที่ 3 ที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ จนไปถึงบริเวณที่ 4 เรียกว่า boiling point หรือจุดเดือดค่ะ ซึ่งบริเวณที่ 5 นะคะ เมื่อเขาเดือดจนเต็มที่แล้วเนี่ย เขาก็จะสลายกลายไปเป็นไอน้ำค่ะ ซึ่ง sensible heat นะคะ หรือความร้อนที่ใช้เปลี่ยนอุณหภูมิเนี่ย สูตรก็จะมี 2 สูตรด้วยกันนะคะ คือสูตรแรก delta Q เท่ากับ mc delta T และสูตรที่ 2 คือ delta Q เท่ากับ C delta T ค่ะ delta Q นะคะคือ heat อุณหภูมิ M นะคะคือ mass หรือมวล C เล็กนะคะคือความร้อนจำเพาะ และ C ใหญ่คือความจุความร้อนค่ะ ส่วน delta T T ตัวนี้ก็คือ temperature หรืออุณหภูมินะคะ สรุปการเปลี่ยนแปลงของสารมี 2 แบบคือการดูดความร้อนและการคายความร้อน ประโยชน์ของการเรียนบทนี้นะคะ ใช้ตอบคำถาม เช่นเพื่อนถามว่าเราต้องต้มมาม่าเนี่ย ต้มน้ำกี่นาที เราอาจจะตอบว่าประมาณ 2-3 นาที และถ้าเพื่อนถามว่าต้องใช้เวลาคำนวณเท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะคำนวณให้เพื่อนดูได้เลยค่ะ มาดูโจทย์กันค่ะ จงหาพลังงานความร้อนที่ทำให้เหล็กมวล 200 กรัม ที่อุณหภูมิ 7 องศาเซลเซียส มีอุณหภูมิสูงขึ้นเป็น 27 องศาเซลเซียสนะคะ จากโจทย์กำหนดค่าความร้อนจำเพาะของเหล็กเท่ากับ 450 จูลกิโลกรัมต่อเคลวินค่ะ โจทย์ให้อะไรมาบ้างนะคะ อันแรกเลยค่ะ มวลนะคะ 200 กรัม อุณหภูมิอันแรกที่ยังไม่ถูกเปลี่ยนแปลงก็คือ 7 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิครั้งที่ 2 ที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็คือ 27 องศาเซลเซียสค่ะ มวล 200 กรัม เปลี่ยนจาก 7 องศาเซลเซียส ไปเป็น 27 องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งสูงขึ้นค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบดูดความร้อนนะคะ และให้ค่าความร้อนจำเพาะมาคือ C เท่ากับ 450 จูล กิโลกรัมต่อเคลวินค่ะ แทนค่าในสูตรเดลต้า QS เท่ากับ C M delta T ค่ะ เราจะใช้สูตรนี้ในการคำนวณนะคะ มาเริ่มคำนวณกันเลยค่ะ แทนค่า 0.2 คูณด้วย 450 ก็คือค่าที่โจทย์ให้มานะคะ คูณกับ 27 บวก 273 ลบด้วย 7 บวก 273 ค่ะ ซึ่งจะได้เป็น 90 คูณ 20 พอนำไปเปลี่ยนแล้วนะคะ จะได้เป็น 1,800 จูลค่ะ หรือใช้สูตร QS เท่ากับ CM delta T เหมือนกันนะคะ คิดได้เป็น 450 คูณด้วย